ไปต่อกันที่จังหวัดยะลานะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศความน่ารักน่ารักของหนูน้อยนักเต้นอนุบาลศรีบำรุงยะลาค่ะ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาค่ะ มีการจัดการแข่งขันกีฬาสำเภาเกม ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 30 เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับนักเรียนนักศึกษา สร้างความรักความสามัคคี ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติด โดยมีขบวนพาเหรดของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ สวยงามอลังการ มีทั้งสีชมพูฟ้าเหลืองแล้วก็สีแดงค่ะ
สมกับคำว่า เป็นตำนานฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่า
รวมไปถึงในงานก็จะมีการแข่งขันกีฬาด้วยนะคะก็คือมี
แม่ศรีอาจารย์ชุติมา สุกะ
วอลเลย์บอลแชร์บอลฟุตซอลค่ะ
คือชื่อที่เรียก
เซปักตะกร้อ และมีการมอบถ้วยรางวัล การประกวดเชียร์ลีดเดอร์ รวมไปถึงการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านด้วยค่ะ ซึ่งนายธาราวุฒิช่วยเกิดปลัดจังหวัดยะลาก็เป็นประธานในการเปิดร่วมกันกับทางประธานมูลนิธิคณะกรรมการมูลนิธิยะลาบำรุงผดุงประชา ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาค่ะ รองนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคผดุงประชายะลา คณะกรรมการบริหารสถานศึกษา คณะครูอาจารย์ คณะกรรมการการจัดการแข่งขันนะคะ รวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมกว่า 790 คนค่ะ